สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พี่จะมาแนะนำการตรวจสอบคุณวุฒิการศึกษาเดิมค่ะสำหรับนักศึกษาเข้าใหม่ค่ะ ทำไมมหาวิทยาลัยต้องตรวจสอบคุณวุฒิการศึกษาเดิมของนักศึกษาทุกคนนะคะ เนื่องจากว่ามหาวิทยาลัยค่ะได้รับนักศึกษา รับนักเรียนที่สำเร็จและก็ที่ยังไม่สำเร็จเข้ามาศึกษานะคะ จึงจำเป็นต้องมีการตรวจสอบคุณวุฒินะคะ ตรวจสอบว่านักศึกษาที่เข้าศึกษาต่อเนี่ยได้สำเร็จจากสถาบันเดิมจริงหรือไม่นะคะ หรือตรวจสอบมีการปลอมแปลงวุฒิหรือไม่นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เราทำตามข้อบังคับมหาวิทยาลัยค่ะ ที่ได้ระบุไว้ตามคุณสมบัตินะคะ และเงื่อนไขการเข้าเป็นนักศึกษา ผู้ที่จะเข้าเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์นะคะ จะต้องจบการศึกษาไม่ต่ำกว่ามัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่าค่ะ ในส่วนหน้านี้นะคะ เราจะมาดูตัวอย่างนะคะใบปพ.1ที่ถูกต้องฉบับสมบูรณ์นะคะ ในตัวอย่างจะมีข้อมูลทั้งสองหน้ามีด้านหน้ากับด้านหลังนะคะ เราจะยกตัวอย่างในส่วนด้านหน้านะคะ อันดับแรกนะคะ เราต้องมีเลขที่ระบุชัดเจนนะคะ คือเลขที่ชุดที่นะคะ มีรูปนักเรียนนะคะ ที่ประทับตาโรงเรียนค่ะ ในส่วนด้านล่างนะคะ จะมีผลการเรียน 6 ภาคเรียนค่ะ ถัดมาจะเป็นลายเซ็นของนายทะเบียนนะคะ เรามาดูในส่วนของปภ.ที่เป็นส่วนด้านหลังนะคะ อันดับแรกนะคะ เรามาดูชุดที่เลขที่จะต้องตรงกับด้านหน้าของใบปภ.1นะคะ ถัดมาด้านล่างจะเป็นข้อมูลการสำเร็จการศึกษาจะระบุวันที่จบ วันอนุมัติจบ แล้วก็วันที่ออกจากสถานศึกษาค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นประทับตาโรงเรียนนะคะ จะมีลายเซ็นผอ.นะคะ แล้วก็ ลายเซ็นนายทะเบียนค่ะ ส่วนหน้าที่ของนักศึกษาเข้าใหม่นะคะ ก็จะต้องนำใบวุฒิการศึกษาที่สำเร็จการศึกษาจากสถาบันเดิมค่ะนำมาส่งที่ห้องส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน โดยให้ตัวแทนหมู่เรียนนะคะ รวบรวมใบส่งนะคะ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนค่ะ จะทำการตรวจสอบคุณวุฒินะคะ ส่งไปยังโรงเรียนเดิมของน้องที่เป็นวิทยาลัยโรงเรียนต่างๆนะคะ หลังจากนั้นเราจะรอผลการตรวจสอบคุณวุฒิกลับมาที่มหาวิทยาลัยค่ะ ว่าน้องๆที่ส่งไปเนี่ยสำเร็จจริงหรือไม่นะคะ ก่อนหน้านี้จะมีการปลอมแปลงวุฒิเข้ามาค่ะ ทางโรงเรียนเขาจะแจ้งมาเลยว่าเด็กท่านเนี้ย วุฒิการศึกษาถูกปลอมแปลงมา วุฒิการศึกษาฉบับนี้หรือว่า ไม่สำเร็จการศึกษาค่ะ ผลการตรวจสอบคุณวุฒิการศึกษานะคะ นักศึกษาจะต้องสำเร็จการศึกษาจากสถาบันเดิมจริงนะคะ จะมีผลต่อการอนุมัติสำเร็จการศึกษา แล้วก็มีผลต่อการให้ปริญญาบัตรค่ะ